ผู้มีฤทธิ์เดชาแห่งสวรรค์ ท่านเจ้าสยามเทวราชมาร่วมงาน อธิษฐานวันเทวาภิเษกตาคุณโนนบูชาธรรม สันดุสิตเทวราชประกาศกอง เชิญพี่น้องเหล่าเทวดามาตอบยัง ว่าวันนี้มีพิธีขมากรรม อยู่ในถ้ำกลางพุทธ มหาชน ปารานิมิสวาสวัสดี สูงสุดที่เหล่าเทวาสิ้นทุกเกณฑ์ หกชั้นกว่าเทวดาเชิญมาเป็น เพื่อเห็นเป็นพยานงานวันนี้เธอ บรมครูตาคุณโอนตัวใจพบ จบทั้งจักรพานสวะ
พุทธังอภิปูชยามะ มะภูจนาวิเว อัง พระอินเทวา พระธรรมเจ้า หลวงปู่รุ่ง ติด
ท่านประธานในการจัดสร้าง
ถือโอกาสดีในอนาคตการอยู่ในวงตระกูลที่ดีได้มีโอกาส
พุทโธ สัพพัญญุตเยตาสะอนุปา
สมันตา กันทัปปะกาโล อะระหะโต อายุวัตนายุวัตนังสรายุวัตนังสรณังกาจามิตติยามปิพุทธังอายุวัตนังสรณังวเสสโตสัมพุทเต
นุสาเวสุงนิมวานรตีนางเทนุสาเวสุ
ยะโตจะโคเมปาคีอิเมเมตัง ทุตสีลังปูจังคาเรนะตาวินิโมโตธรรมสันตามวัติโตสัมภเวรมติตันโตเจตติโพธปิตุนานังปัจจินังปัปปาทักขิเน นิปยาโรกปัตตา ปาเวนะ
เจ้าภาพเป็นคนปฏิอิจิปณิโยติรา สุขังพลังสิริอาสัมพุทโธภะคะวา
ลับลักเมืองทรงเมืองนารุงเรืองสร้าง จงกระจับแจ้งจิต ติดตั้งสี ให้มีลาภลอยมา
มานาอุกาสานาตุอิตังสาสิสานาวาสัพพะ
อ้นราชดำนะครับ คนใหญ่ใจดีมีความสุขมากกว่านี้นะครับมีความ
เนี่ยก็ไปทำบุญนะไปช่วยเด็กๆแล้วแต่ใครมีใครต่อไหมฮะ เราไปเสี่ยงโชค ของเล่นเนี่ยก็จะนำไปแจกเด็กๆแล้วก็แจก นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เราจะ
ตอนนี้คุณอ้น
ได้มาพร้อมกันนะท่านที่แห่งนี้เรือเดินทางไปยังต้นทะเลทำการฟรีทะเลเรือ นำรอกลงสู่ทะเลและเรียนลงสู่ทะเลเรือว่างวายนะต้นทะเลเรือให้พระแม่คงคาได้รับข้าววาย
โอ้ปัดป้อนเจิดเมปัดป้อนเจิดเมขึ้นมาในวันนี้จะทำการพิธีพาพี่ตาเล่ปดยาปดเออลงมาแล้วขึ้นมาแล้ว ต้อม ลงมาที่ ปาตากินานิกตวานาลพันตเต ปาตตะจังกตุนิปันนะครับนาตุจับเตโบริ